ญหมายเลขเก่านะ ก็เชิญหมายเลข 10 นะฮะ
น้องๆ เขาตื่นเต้นด้วย แล้วก็อากาศหนาวด้วย คืนนี้หนาวกว่าเมื่อคืน
ครับผม ก็หมายเลข 10 นะฮะ เป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้คำถามก็อยู่ที่มือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม คำถามของหมายเลข 10 นะครับ คนสุดท้ายครับ คำถามนะครับ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ เพราะอะไรครับ ผมจะถามอีกรอบนะฮะ อะไรคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ เพราะอะไรครับ
Dab tsi yog koj lub hom phiaj siab kawg hauv koj lub neej? Yog dab tsi, vim dab tsi? Dab tsi yog koj lub hom phiaj siab kawg hauv koj lub neej? Yog dab tsi, vim dab tsi?
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ความฝันสูงสุดของดิฉันก็คือ การที่ดิฉันได้ไปทำงาน มีเงินเป็นรายเดือน และก็มาเลี้ยงครอบครัวของดิฉัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือว่าอย่างอื่น และถ้าดิฉัน
ได้เป็นมิส ได้เป็นธิดา
ถ้าดิฉันได้ทำงานและก็มีเงินเดือน ดิฉันก็จะสามารถมาซัพพอร์ตน้องๆ ของดิฉันได้ค่ะ Ua tsaug rau nej lo lus noog. Kuv lub เป้าหมาย ntawm kuv lub neej yog kuv xav ua hauj lwm muaj nyiaj hli los yuav tsheb yuav tsev rau kuv tsev neeg, thiab los support rau kuv cov noob noob pab xa lawv kawm ntawv kom siab siab, kom lawv txawj ntse li mab li suav. Ua tsaug ntau.
ก็ขอบคุณสำหรับคำตอบนะฮะ
จำน้องเขาได้
ก็ตอบได้ดีมากครับผม Koj ua tsaug rau lo lus teb na, ua tau zoo kawg nkaus li. Peb muaj 11 lub xoo na, tshuav ib lub.